ฟรีคอนเสิร์ตต้อนรับวันแม่วันแม่ โอ้ เสกสรร ปานประทีป
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉัน
ตัวจริงเสียงจริงพร้อมบทเพลงเพราะๆมากมายในบรรยากาศเป็นกันเองสบายสบายสไตล์ทูเดย์ วันอังคารที่ สิบเอ็ด สิงหาคม อังคารที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ร้านอาหารทูเดย์เชียงราย เชิงสะพานใหม่ หัวพญามังราย สำรองโต๊ะโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่
คอยเติมใจ ให้รักเราเต็มเหมือนเดิม ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้